อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyThshops Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะคะพี่ไบค์จะมาแปลงร่าง ไข่ลุ้นเครื่องแปลงร่างเซเลอร์มูนเย้ จริงๆแล้วถามว่าไขมานานมากหรือยังไขมานานมากแล้วเกือบสองปีแล้วมั้งน่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นไข่ลุ้นกาชาปองที่พี่ไบค์ไปไขมาเองเลยนะครับจากที่นากาโนะนะครับจริงๆตอนแรกอ่ะพอไปถึงที่นากาโนะรู้สึกเหมือนพาคุณแม่ไปด้วยนะให้พี่ปิ๊งเนี่ยลงไปไขให้นะครับก็พี่ปิงก็ไขมาให้เยอะมากมายหลายลูกเลยซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีทั้งหมดประมาณสี่แบบนะครับแต่เราไขมาประมาณเกือบยี่สิบลูกนะครับกว่าเราจะได้ครบ <laughs> แล้วก็รู้สึกจะครบประมาณสองชุดนะครับแล้วก็แบ่งให้พี่แมทธิว Unbox You นะครับไปหนึ่งเซตนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตของพี่ไบค์เองมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะชีบชวบมาเริ่มกันที่ลูกแรกเลยนะครับคือไข่เนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะว้าวตัวกาชาปองใหญ่มากนะครับตัวของก็คือใหญ่อันนี้เป็นใบ cer นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสี่แบบให้ดูเลยดีไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยดูก็ได้เปิดอันแรกก่อนที่เรียกว่าไข่ลุ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไขตู้ที่ญี่ปุ่นน่ะคือเราลุ้นนะไม่ใช่ว่าเราจะแบบเลือกได้นะครับมันก็เลยเรียกว่าไข่ลุ้นนะอันแรกนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องแปลงร่างนะครับของเซเลอร์มูนนะครับภาคแรกเลยนะครับก็คือตลับมูนปริซึมนะครับสวยมาก oh my god คือแบบว่าเขาจะมีคริสตัลนะคะทั้งสีแดงนะครับสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเขียวแล้วก็ตรงกลางนะครับเหมือนจะเป็นไข่มุกสีชมพูนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเซเลอร์มูนนะครับแล้วก็มีรูปพระจันทร์ด้วยคือไซส์แบบเหมือนเครื่องแปลงร่างจริงๆเลยเป็นไซส์แบบเหมือนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเปิดออกมาข้างในก็จะเขียนนี่ที่แปลงร่างของเซเลอร์มูนนะเป็นมนต์แปลงร่าง Moon Prism Power Makeup นะครับแล้วก็เวลาแปลงร่างเนี่ยเขาก็จะชูมือขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับอันนี้จะเป็นที่เก็บของขวดน้ำยาทาเล็บนะครับตัวนี้นะครับนี่ใส่เข้าไปได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นน้ำยาทาเล็บจริงๆนะเป็นแบบว่าอุ้ยอุ้ยใส่แรงไปใส่แรงไปอ่ะแค่วางเฉยๆนะครับแล้วก็ปิดมาแบบนี้นะครับนี่คือเมื่อก่อนเนี่ยตัวตลับตัวเนี้ยเขาจะเป็นที่ใส่ของน้ำยาทาเล็บจริงๆเพราะว่าตัวขวดตัวเนี้ยเขาจะเป็นน้ำยาทาเล็บจริงๆซึ่งไม่ใช่เป็นคริสตัลอันนี้เหมือนเป็นคริสตัลสีชมพูนะครับใส่มาด้านในนะครับก็น่ารักไปอีกแบบนะครับอ่ะให้ดูตลับจริงอันนี้ตลับจริงน้องๆบอกว่ามันต่างกันยังไงครับพี่มันมันแทบจะเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> อ่ะกาชาปองนะครับจะมีความสีสดกว่าหรือจริงๆแล้วอันนี้ก็อาจจะสีสดแต่ว่านานแล้วอันนี้คือผลิตออกมาประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบสาม นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูให้ฟึบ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 ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับแล้วก็ Made in Japan ด้วยอันนี้ Made in China นะแต่ด้วยความเป็นของใหม่ไงนางก็จะดูสวยกว่าแหละของเก่าก็จะมีสีซีดนะครับแล้วก็นี่ตรงส่วนของข้างบนตัวนี้นะครับซึ่งเป็นข้อพับแต่ว่าข้อพับของรุ่นใหม่คือไม่เห็นเลยคือสวยมากแล้วขนาดคือเท่ากันเลย <laughs> นี่ใครที่เอาไปคอสเพลย์นะแนะนำเลยนะครับอันนี้นะครับดูด้านหลังความแตกต่างนะครับนี่โอ้ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็มีแบบว่าตีเขียนคำว่า made in Japan นะครับแต่ว่าของรุ่นใหม่เนี่ยผลิตโดยประเทศจีนนะครับแต่ว่าความสวยเนี่ยสวยมากเหมือนกันนะนั่นหมายความว่าอันนี้คือพี่ไบไม่มีแหละนะครับเพราะว่ามันหายไปแล้วเพจซื้อมือสองมาใส่ได้ไหมอ่ะอ๋อก็จะแบบอันเล็กกว่านะอันเล็กกว่าแต่ก็คือใส่ได้เหมือนกันนะครับเอามาแบบว่าตีต่างวางโชว์ได้นะครับของรุ่นเก่าเนี่ยพี่ไบซื้อไว้เพราะว่าพี่ไบชอบมากๆเลยนะเพจคือเก็บของยุค เก้าสิบ ส่วนใครไม่มีนะครับก็สามารถซื้อของยุคใหม่ได้คือบอกเลยว่าสวยเป๊ะจริงๆ แล้วก็ถ้าเทียบไซส์นะครับกับไซส์กาชาปองที่เคยออกมาแล้วโอ้โหไซส์ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอันนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยแต่ว่าอันเนี้ยหมุนทีนึงก็จะแพงกว่านะเพราะว่าอันเล็กเนี่ยหมุนทีนึงสามร้อยเยนนะครับส่วนอันใหญ่หมุนทีนึงห้าร้อยเยนมาต่อกันลูกที่สองนะครับอันนี้พี่ไบไล่ไล่ตามไอเทมที่ออกมาในเรื่องเลยไอเทมต่อมาตัวนี้นะครับจะเป็นปากกานะครับหรือเขาใช้ชื่อว่า Luna Pen นั่นเอง Luna Pen นะครับก็จะเป็นปากกาแปลงร่างที่ลูน่านะครับให้อุซางิจังไว้แปลงร่างเพื่อปลอมตัวเวลาไปสถานที่ต่างๆซึ่งแบบบางทีเด็กไปไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ใช้ปากกาตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้นะครับโอ้อันนี้คือเหมือนเป็นปากกาจริงๆแต่ว่าเขียนไม่ได้นะเป็นแบบว่าปากกาปลอมๆนะแล้วก็ประกอบเลยนะครับฟึบอันนี้ตรงหัวนี้ประกอบผิดแหละ <laughs> เขามีเดือยอยู่นะเราก็ใส่เข้าไปตามเดือยนะครับจะมีเดือยเล็กเดือยใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่หัวอย่างนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยแล้วไซส์ก็แบบโอเคเลยนะไซส์แบบเล่นได้นะครับอันนี้คือไซส์ปกตินะครับอันนี้คือไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะไซส์เขาเรียกว่าไซส์ ดี เอ็กซ์ เนาะก็จะมีความใหญ่กว่านะครับส่วนไซส์ของกาชาปองนะครับก็จะมีความเล็กกว่าแต่พี่ไบว่าโอเคอยู่นะคือไซส์พอได้นะครับนี่น่ารักมากข้างบนก็จะเป็นแบบคริสตัลสีแดงนะครับแล้วก็ตัวด้ามจับนะครับจะเป็นสีชมพูอุ้ยมีพระจันทร์เหมือนกันเลยเห็นไหมทำรายละเอียดมาดีมากมีฐานตั้งมาให้ด้วยนะครับเราก็ประกอบฐานตั้งเลยอันนี้เสียบลงไปฟึบแล้วก็อันนี้วางขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่โอ้โห สวยเด่นเป็นสง่าราศีมากชิ้นต่อมานะครับว้านึกว่าแตกแล้วไม่แตกนะ <laughs> นี่เขาห่อพันพลาสติกมาเลยเพราะว่าเขากลัวมันหักนะครับชิ้นนี้เป็นอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเร็วโอ้ยไม่ยากเลยนะครับผลึกอะไรผลึกอะไรผลึกเงินมายาอันนี้ไม่ต้องประกอบใดๆนะครับเปิดออกมาแล้วสวยเลยนะครับซึ่งใครๆหลายคนนะฮะจะเรียกว่าเหมือนเป็นคริสตัลเวลาไปซื้อที่สำเพ็ง <laughs> แต่ไม่เหมือนนะอันนี้เป็นแบบว่าผลึกสีรุ้งนะครับนี่ไม่เหมือนพี่โกมีความสวยกว่าไม่เหมือนอันนี้สวยกว่าคือเห็นไหมคือเขาจะมีความแวบๆที่เป็นแบบเหมือนสีรุ้งอ่ะนี่แล้วสวยมากไซส์นะครับจะใหญ่กว่าตัว
เหมือนเลย เหมือนในตู้พระที่ร้านเลย
Miniatory Tablet หรือว่าไอตัวตลับใส่ลูกอมนะเห็นไหมคือไซส์จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าไหมใหญ่กว่าแล้วก็อันนี้คือไม่ได้แบบเป็นประกายสีรุ้งแต่อันเนี้ยเป็นประกายสีรุ้งสวยมากนะครับมีตีด้วยว่าเป็นของเซเลอร์มูนนะไม่ได้ซื้อมาจากสำเพ็งนะครับ
ทำอะไรได้บ้าง
ก็สวยไง
ไม่มีฟงไม่มีไฟ
ไม่มีก็คือสวยเท่านั้นเองก็คือสวยอะเข้าใจคำว่าก็สวยไหมและชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือชิ้นนี้เลยนะครับเป็นดาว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 นะครับ Star Locket นะครับตัวนี้จะเป็นกล่องเพลงซึ่งมีเพลงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแฟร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 นี่อุ้ยสวยมากนะครับคือจะเป็นตัว Star Locket นะครับที่อุ้ยเห็นพี่ใบด้วยนะครับเป็น Star Locket ที่หน้ากากทักซิโดนะครับให้กับเซเลอร์มูนไว้นะครับก็คือเปิดขึ้นมาได้แบบนี้อ่า ข้างในหมุนได้ไหมตรงนี้หมุนได้ไหมอุ้ยหมุนได้นะครับ ข้างหลังหมุนได้นะครับ หมุนปุ๊บนะครับ ตัวพระจันทร์เนี่ยก็จะหมุนไปด้วยนะเห็นไหมคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเขาจะมีเพลงด้วยอ่ะที่ไปเอาไซส์ ดี เอ็กซ์ มาเทียบให้ดูนะครับ ก็มีความเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่คือข้างในเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยเนาะเนี่ยไซส์ ดี เอ็กซ์ เวลาเราหมุนนะ มันก็คือจะเป็นเพลงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตึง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 นะประมาณนี้นะครับอ่ะเราเก็บ ไซส์นี้ไปก่อน ชึบนะให้ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบไซส์โอเคมาก พี่ไบร์ทชอบกาชาปองเซตนี้มากนะครับ เนี่ยน้องๆดูไซส์ดิ ไซส์คือดีมากจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีวางขายแล้วนะ <laughs> ต้องแบบไปตามหาตามแบบพวกกลุ่มแบบของมือสองอะไรแบบนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าพี่ไบร์ทได้ครบเลยนะครับ ทั้งสี่แบบจากการที่ไปไขมากว่า ยี่สิบ ลูก
<laughs> รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้ทำอีกหนึ่ง mission สำเร็จก็คือ mission ในการแกะของเล่นที่ดองเอาไว้นะครับ จริงๆยังมีของที่ดองไว้อีกเยอะมาก รู้สึกอาย รู้สึกละอายใจมากๆเลยว่าแบบซื้อไว้แล้วแกะไม่ทันนะครับ แล้วก็ยังอยากจะได้อีกเรื่อยๆ ไม่เป็นไรเนาะก็เขาเรียกอะไรวิถีนักสะสม <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> หรือว่าวิถีคนบ้า <laughs> อ่ะวันนี้นะครับก็มาแกะไข่ลุ้นเซเลอร์มูนนะครับ ซึ่งแบบน่ารักจริงๆนะ ใครสนใจก็ลองไปตามหาเอาตามในเว็บเพจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแบบแกะขายเลยนะ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าหน่อยแบบประมาณชิ้นละประมาณ สามร้อย บาท ถ้าหมุนเองเนี่ยก็ประมาณเกือบ สองร้อย บาทนะก็แพงกว่ากันไม่เท่าไหร่นะ ไปหาซื้อเลยจบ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 ฟาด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 เอาเป็นว่าใครชอบคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และพี่ไบค์ยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายสามารถกดดูได้ตรงนี้เลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เป็นไหมเป็นไหมชิเมโจได้ทำไมหมุนแล้วทำไมหมุนแล้วนึกถึงเพลงนี้งงไม่เกี่ยวกันเลย